ครบห้ายกดูเหมือนว่าเรามั่นใจเหมือนกันนะ
มั่นใจครับ มั่นใจตั้งแต่ยกสี่ครับ
อืม โดยรวมที่ที่เรามั่นใจเลย มันเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหน
แง่ยกสี่อะหมดยกสี่ผมมั่นใจ
อืม
ไม่แพ้แน่นอน
คิดคิดว่าคิดว่ายกห้าถ้าเราออกมาเดินสักหนึ่งนาทีเนี่ย เราน่าจะกินกินขาดเลยนะ
ใช่ตามหลักว่า
คิดยังไงอยู่ตอนนั้น
ผมว่าไม่เดินก็ชนะครับ
ไม่เดินก็ชนะใช่ไหมในความคิดของเราเนาะ
ได้ ใช่
ใช้คำว่ามั่นใจในอาวุธว่างั้นเพราะเราก็ดักออกสาดแข้ง
มั่นใจมาก ใช่ครับ
ส่วนคู่ต่อสู้เองก็มา
ครับ
มาแล้วก็โต้
ไม่ไม่ได้เลยครับ
เออมาก็โต้ใช้คำว่าโต้ก็ไม่ได้แซงด้วย
ใช่ครับ
อ่าแต่อาจจะดูเป็นทรงเดินมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ในในความรู้สึกส่วนตัวครบยกไม่น่าถึงกับแพ้เลยใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ ไม่มีสิทธิ์
ถอยไปไหนอ่ะ
อย่างมากก็เสมอครับ
เตะซ้ายเดี๋ยวหมัดฝ่าวัดระยะยาแล้วก็เตะซ้ายแล้วเอาออกมาตั้งสภาพเดิมอ่ะเขาเรียกว่าปั๊บปั๊บปั๊บออกเตะซ้ายแล้วออกมาตั้งสภาพเดิมมึงถอยไปไหนไม่มีเชือกมึงก็ตกเวทีแล้ว
ลูกลูกพี่เขาจะบอกเลยช่วงที่ห้าอย่าถอยนะบอกยังไม่ฟังเลยเขาจะถอยแต่มันไม่แพ้หรอกแต่มวยอย่าง
โธ่ แพ้ผมถอยถอยก็แพ้ไง
เออ
มวยเนี่ยมึงต่อยนะแยบซ้ายฝาเตะซ้ายตุ๊บก็ชักหมัดก็ตั้งเหมือนเดิม ไม่ต้องถอยเลยตั้งเหมือนเดิมพอเดินมาก็เอาฝากก็แทงออกซ้ายปั๊บก็ออกมาตั้งเหมือนเดิม กินเขาทุกอย่างนอกใน แล้วลูกในเดี๋ยวกูบอกแล้วเวลาปั้มเนี่ยนะไม่ใช่เดี๋ยวกูเห็นปั้มอีกทีจะตบให้ปั้มไปแล้วไอ้ลูกโอกเนี่ยโอกน้ำเฮียมากูเขาล้มเหรอ
ลงล่างอยู่เรื่อยเขาก็ดีเขาไม่ใช่เขาแพ้
วยมันวยมันขวางหน้าใหญ่เขาต้องเยอะแยะไปโอกเขาโอกล้ม
เนี่ยพอทีมงานก็ตีเรียบร้อยตีเพื่อก่อแล้วน้องครับ
ซ้ายมงคล
ฝากแฟน
วันนี้ อยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้ทำไม่สำเร็จเนี่ย
ขอโทษเสี่ยเดชเสี่ยหนุ่มเสี่ยฟอร์ดครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนครับไปหน้าผมจะตั้งใจกว่านี้ครับ
ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับน้องชายเป็นกำลังใจให้นะครับ
โอ้เมื่อกี้พี่รอตั้งนานขึ้นไปทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อาฉีดครับได้อาฉีด
เบ็ดเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับ
แสนสองครับบนล็อกแสนสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบอกโอ้โห
แสนสองได้จากใครบ้างน้องชาย
จำไม่ได้นะครับ
จะไม่ได้แต่ว่าจากเซียนมวยบนโลกเลยเนาะ
ครับเซียนบนล็อกเลยครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกดีใจไหม
ดีใจครับครั้งแรกครับได้อาชีพเงินแสนครับ
เห็นกระโดดตัวลอยเลยนี่
ครบ
ดีใจครับ
เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ก็เดินตลอดครับ ก็มั่นใจ
มั่นใจในในใน
ซ้อมมาดีครับ
ในลูกความแข็งแกร่งแข็งแรงของเรา
ครับ ความพยายามครับกรรมการน่าจะเห็นใจความพยายามครับ
อืมส่วนคู่ชกเราเขาก็ว่าเขาไม่น่าถึงกับแพ้ เราคิดเห็นเป็นไงบ้างครับ
เขาก็เขาถอยตลอดนะครับก็
อืม
แล้วแต่กรรมการครับเขาน่าให้เครดิตมาเดินนะครับ
อืม
ครับ
หมดยกสามนี่หมดยกสามนี่เราเป็นรองถึงสิบห้าหนึ่งเราแบบใจเราแบบ ยกสี่นี่เรามายังไง ใจเรา
ก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
นี่อ่ะ
ก็ตั้งใจครับ
แล้วแล้วแล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ ดูสามยกดูอึดอัดเลยนะ
เขา อึดอัดครับเขาใหญ่ครับเขาวงในเขาตั้งแขนอยู่นะครับตียากครับ
อืม อืมแต่วันนี้ก็
ครับ เขาจุกจิกเยอะครับ
ชนะด้วยลูกความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็อย่างที่พูดไปความสำเร็จเอ่อความพยายามอยู่ไหน
ครับผม ครับ
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ครับผม
อาชีพแสนสองนี่เอาไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ว่าจะเก็บเงินทำบ้านครับ
อืม
ถ้าสมมติว่ามีโอกาสไฟต์หน้าได้มีโอกาสเจอกันอีกนี่ทางเขาซ้ายมงคลอยากแก้มือเราอยากต่อยน้ำหนักไหนดีฮะ
ก็ขอต่ำกว่านี้ก็ได้ครับร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้ครับร้อยยี่สิบแปดมันจะใหญ่เกินครับก็ยากครับ
อืม วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
เราเป็นคนจังหวัดอะไรน้องชาย
โคราชครับ
โคราชอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้เข้ายี่สิบครับ
วันนี้ทำสำเร็จได้ฉีดทั้งแสนสองอยากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณเซียนมวยบนล็อกนะครับ ที่ให้ ผมก็พยายามเต็มที่นะครับ
ต้องมีพี่แล้วล่ะ
ก็เขาน่าเห็นความพยายามของผมครับ ผมก็พูดไม่ออกแล้ว
อืมครับ
เฮ้ยหมดไหมไฟต์นี้
ดีใจเกินครับ ไม่เหมือนครับ
อ่าเห็นแฟนมวยบอกนี่ต่อยมวยจริง
ครับ
ๆ แล้วเหรอทำไมดูเหมือนไม่เหนื่อยเลยเขาบอก
อืม
ไปนี้ตั้งใจมากเลย
ถือว่าซ้อมดี
ตั้งใจมาซ้อมดีครับ
ดูดูร่างกายครับเหงื่อนี่ยังไม่เหงื่อเพิ่งเริ่มซึมเลย แล้วก็ไม่ไม่มีบาดแผลอะไรนะ
เราที่ยืนสัมภาษณ์นี่เหงื่อเยอะกว่าน้อง
ไม่มีบาดเจ็บเลย
ครับผม
นะครับ
เพชรมรกตเคยต่อยมวยเคยเคยได้แชมป์อะไรบ้างไหมน้องชาย
เคยได้แชมป์ภาคอีสานครับ ตอนสามสิบสองกิโลครับ
อืม
แล้วแล้วเวทีมาตรฐานกรุงเทพก็ยังเลยใช่ไหม
ยังเลยครับก็มีโอกาสก็อยากชิงครับ ชิงแชมป์เวทีมาตรฐาน
น้ำหนักเท่าไหร่น้องชายถ้าอยากชิงแชมป์
ชิงก็ขอสักร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้ครับยี่หกยี่สิบเจ็ดก็ได้ครับ
อืม
ก็ใฝ่ฝันเลยว่างั้น
ครับไฟฝันนะครับ
ตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ
ยินดีด้วยครับ
อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ได้ฮะ
เออ ก็แก้ทางมวยมานะครับ แล้วก็ให้เด็กขยันซ้อมแล้วก็ตั้งใจเพราะว่าเราแพ้มา เราเราเคยแพ้แพ้น้ำชามเนี้ยชามเนี้ยก็ให้ขยันกระตือรือร้นเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ให้มั่นความจิตไอ้นี่ต้องคุมเองรอบเอาเองทำเองทุกอย่าง
อืม วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับที่ตั้งใจไว้อืม
ครับว่าประสบความสำเร็จครับครับ
ออกมายกห้าเนี่ยอาจารย์บอกน้องเขายังไงบ้างครับ
อ่าบอกบอกว่าพอพอเราทำได้แล้ว
บอก
เราก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพราะเรามวยเดินเดินทำนะครับอืม
โอเคครับอาจารย์
วันนี้ก็ดีใจอาจารย์ฝาก
อ่ะ อาจารย์ฝากฝากน้องคนนี้หน่อยครับ
เอ่อ